เนี่ยเดียนจะมาสอนวิธีการวางตัวในสังคมชั้นสูงที่ผู้ดีน่ะเขาทำกัน
ตายตาย คุณพี่จะสอนคนอื่นได้ยังไงล่ะคะ คุณพี่เองยังนั่งไม่ถูกท่าเลย
นี่คุณน้อง คนเป็นคุณหญิงคุณนายนั่นนะเขานั่งไขว่ห้างท่าเนี้ยกันทั้งนั้นแหละ
คุณพี่รู้ไหมคะว่านั่นน่ะเป็นความเข้าใจที่ผิดว่าการนั่งท่านี้จะสบายและก็ทำให้ดูเนียบขึ้น แต่จริงๆแล้วการนั่งในลักษณะนี้เป็นประจำจะทำให้กระดูกสันหลังบิดตัวไปกดทับเส้นประสาทและเส้นเลือดใหญ่ที่ต้นขาทั้งสองจะถูกแรงของขาบีบเอาไว้ทำให้เลือดไหลเวียนไม่สะดวกส่งผลให้หัวใจทำงานหนักเป็นพิเศษเพราะต้องลำเลียงเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆดังนั้นจะเกิดอาการวิงเวียนศีรษะหน้ามืดและร่างกายทรุดโทรม
อุ๊ยแล้วนี่เธอเป็นใครยะมาสอนฉันเนี่ย ดูฉันสิเนี่ย ตูดบิดอย่างกับนางแบบ
โถนางแบบเอานางแบบแถวตรง
เคล็ดลับง่ายๆ เอาไว้ดูแลตัวเองทุกวัน แล้ววางใจเถอะว่าสุขภาพดีๆ จะอยู่กับคุณทั้งชีวิตปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพโทร 1719
รถบรรทุกเสยท้ายรถจักรยานยนต์ลอยไกลกว่า 50 เมตร ตาวัย 72 ปีเสียชีวิตคาที่ ที่พึ่งสุดท้ายวอนสื่อช่วยตามหาอาร์ตผู้ต้องหาคดียาเสพติด หลังหนี ฟังคำพิพากษา รถบรรทุกเสยท้ายรถจักรยานยนต์ลอยไกลกว่า 50 เมตร ตาวัย 72 ปีเสียชีวิตคาที่ คนขับรถอ้างจักรยานยนต์ตัดหน้า เวลาประมาณ 10 นาฬิกาวันที่ 24 มิถุนายน 2560 ร้อยตำรวจเอกเทิดเกียรติธนโสวัฒยกุล ร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรบ้านท่าเลื่อน ได้รับแจ้งมีอุบัติเหตุรถยนต์บรรทุกชนรถจักรยานยนต์มีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ1รายบริเวณใกล้เคียงวัดนาเกิดถนนสุขุมวิทตำบลชำรากอำเภอเมืองจังหวัดตราด หลังรับแจ้งจึงเดินทางไปที่เกิดเหตุพร้อมประสานแพทย์เวรและเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างบุญช่วยเหลือ เดินทางไปยังที่เกิดเหตุ ในที่เกิดเหตุพบรถยนต์บรรทุกฮีโน่หมายเลขทะเบียน 6606 ตราที่บรรทุกกระดาษมาเต็มคันพลิกตะแคงอยู่ริมถนนทราบชื่อคนขับชื่อนายกฤษณพงษ์ทวีวุฒิอายุ 32 ปีอยู่บ้านเลขที่ 8/1 หมู่ 8 ตำบลเกวียนหัก อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรีไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดส่วนคู่กรณีเป็นรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda Wave หมายเลขทะเบียนกตน 838 ตราสภาพรถบริเวณด้านขวาของรถเสียหายห่างจากรถประมาณ 20 เมตรพบศพนายจินดามุกสิกรัตน์อายุ 72 ปีอยู่บ้านเลขที่ 69 หมู่ 3 ตำบลชำราก อำเภอเมืองจังหวัดตราดเบื้องต้นนายกฤษณพงษ์ให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าตนเองขับรถยนต์มาจากอำเภอคลองใหญ่เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุรถจักรยานยนต์คู่กรณีขี่ออกจากซอยตัดหน้ากระทันหันตนเองพยายามเบรกและหักหลบแต่ไม่พ้นก่อนพุ่งชนท้ายรถจักรยานยนต์จนกระเด็น ส่วนรถยนต์ของตนเองเสียการควบคุมส่ายไปมาจนพลิกตะแคงลงข้างถนนดังกล่าวอย่างไรก็ตามร้อยตำรวจเอกเทิดเกียรติธนโสวัฒยกุลได้บันทึกที่เกิดเหตุไว้เป็นหลักฐานพบว่าจุดที่ชนและจุดที่พบศพห่างประมาณ 40 เมตรหลังจากรถจักรยานยนต์ถูกรถบรรทุกชนท้ายแล้วหลังจากนี้จะทำการสอบปากคำนายกฤษณพงษ์พร้อมผู้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดอีกครั้งเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไป ที่พึ่งสุดท้ายวอนสื่อช่วยตามหาอาร์ตผู้ต้องหาคดียาเสพติดหลังหนีฟังคำพิพากษา 4 ผู้ประกันตัวเดือดร้อนถูกทนายฟ้องค่าเสียหายหลายแสนวอนสังคมช่วยตามหาตัวมารับโทษผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่บ้านเลขที่ 11/5 หมู่ 8 ตำบลวังกระแจอำเภอเมืองจังหวัดตราดซึ่งเป็นบ้านเช่าของนางสาวประจักษ์ศรีวโสอายุ 44 ปีที่ได้รับความเดือดร้อนหลังจากเป็นหนึ่งใน 4 คนที่เป็นผู้ยื่นประกันตัวให้กับนายอดิศักดิ์หรืออาร์ตเพชรจะโปะในคดียาเสพติด เมื่อวันที่ 11 มิถุนายน 2558 พร้อมผู้ต้องหาอีก1คนโดยถูกตั้งข้อหาร่วม 5 ข้อหาซึ่งศาลจังหวัดตราดนัดฟังคำพิพากษาเมื่อวันที่ 30 ธันวาคม 2558 โดยช่วงเช้านายอดิศักดิ์และผู้ต้องหาอีกรายมาตามนัดของศาลแต่ในช่วงบ่ายปรากฏว่านายอดิศักดิ์หลบหนีไปส่วนอีกคนรอฟังคำพิพากษาพร้อมยอมรับโทษตามกฎหมายนางสาวประจักษ์ได้เล่าถึงเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นตั้งแต่ต้นโดยนายอดิศักดิ์บ้านเดิมอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาและได้ย้ายมาอยู่ที่จังหวัดตราดพร้อมกับพ่อแม่มานานกว่า 10 ปีแล้วกระทั่งมารู้จักลูกสาวตนเองและคบหาเป็นแฟนจนมีลูกสาวด้วยกัน1คนก่อนที่นายอดิศักดิ์จะถูกจับกุมเมื่อวันที่ 11 มิถุนายน 2558 ที่ผ่านมาทำให้ลูกสาวตนเองขอร้องให้ช่วยประกันตัวนายอดิศักดิ์ขณะที่ลูกสาวได้ไปขอร้องให้เพื่อนช่วยประกันตัวอีกคนโดยอาศัยบ้านและที่ดินของนางสาวรัตดาชโรธรอายุ 68 ปีที่ตำบลห้วงน้ำขาว นางสาวสุมิตาเกาะลอยและนายณัฐวุฒิสงวนญาติซึ่งเป็นญาติฝั่งเพื่อนลูกสาวก่อนที่นายอดิศักดิ์จะได้ประกันตัวออกมากระทั่งหลบหนีไปในวันฟังคำพิพากษาของศาลซึ่งตนเองทั้งตำรวจและทนายได้ออกติดตามตัวทั้งวันทั้งคืนก็ไม่มีวี่แววที่จะเจอนายอดิศักดิ์นางสาวประจักษ์เผยความรู้สึกในขณะนี้ว่าต้องถูกทนายความฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายและผิดสัญญาทำให้ตนเองและนางสาวรัตดาจรธรนางสาวสุมิตาเกาะลอยและนายณัฐวุฒิสงวนญาติต้องชดใช้เงินจำนวน 350,000 บาทดอกเบี้ยอีกร้อยละ 15 ต่อปีทำให้ตนเองต้องรับใช้เงินเดือนละ 3,000 บาทเป็นเวลา 2 ปีขณะที่นางสาวลัดดาจโรธรเสียชีวิตทำให้นางสาวสุมิตาเกาะลอยในฐานะลูกสาวต้องรับผิดชอบชดใช้เงินเดือนละ 10,000 บาทเป็นเวลา 1 ปีส่วนนายณัฐวุฒิสงวนญาติยังไม่ยินยอมใช้เงินซึ่งขณะนี้ยังไม่มีใครจ่ายเงินแม้จะเลยกำหนดมาแล้ว 1 เดือนและเดือนที่ 2 กำลังจะถึงในวันที่ 30 มิถุนายน 2560 นี้
แล้วรถตู้ร่วมบขส.บริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถคุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090 818 1828 สถานีขนส่งหมอชิดช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084 148 1551 สถานีขนส่งตราดโทร 039 525 222 ท่าเรือเฟอร์รี่โทร 090 818 1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรดโทร 090 818 1844 สถานีขนส่งเอกมัยโทร 090 818 1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา
ถนนเส้นนี้นะบริเวณจังหวัดชลบุรี นะคนขับรถที่ส่งอาตมาบ่อยๆก็บ่นเมื่อก่อนว่าถนนเส้นนี้ทำไมทำไม่รู้จักเสร็จเสียทีชาตินี้ก็ไม่รู้จักเสร็จแน่นอน ชาตินี้ยังไงก็ไม่เสร็จปรากฏว่าไม่นานนัก โยมที่ส่งอาตมามาโยมก็เสียชีวิตไป แต่ตอนนี้ถนนเสร็จแล้วอาตมาจึงนึกในใจว่า ชาติหนึ่งของโยมที่บอกว่าชาตินี้ไม่เสร็จเนี่ยใช่ ชาตินี้ของโยมไม่เสร็จละ เพราะโยมได้ตายก่อนที่จะเสร็จหนึ่งชาติของโยมหมดไปแล้ว แต่หนึ่งชาติของอาตมาก็คือชาตินี้ตอนนี้อาตมาได้เห็นถนนเส้นนี้เสร็จสรรพเรียบร้อย ท่านทั้งหลาย คำที่บอกว่าหนึ่งชาติ ของทุกคนมีเวลาไม่เท่ากันไม่ใช่100 ปี หนึ่งชาติไม่ใช่80 ปีมาตรฐานของหนึ่งชาติแต่ละคนไม่เท่ากันบางคนอาจจะ20 30 ปี5 ปี3 ปีดังนั้นการที่คาดคะเนว่าหนึ่งชาติ มีเวลาที่ อย่างนั้นอย่างนี้คงจะเป็นเวลาโดยมโนไปเองไม่ใช่น้อย ถ้าหากว่ามีนาฬิกาอยู่หนึ่งเรือน นาฬิกาที่เราคิดว่า เวลาของชีวิตเราจะต้องอยู่100 ปีและเวลาของความเป็นจริงว่าชีวิตของเราอาจจะต้องอยู่ได้เท่านั้นเท่านี้ เวลาโดยความรู้สึกกับเวลาโดยจินตนาการก็คงเป็นคนละเรื่องของเวลาถ้าหากว่าเราคิดว่าเราอยู่ได้100 ปีและเราตายตอนอายุ40 ปีแสดงว่าเราก็ขาดทุนความคิดไป60 ปี ดังนั้นหนึ่งชาติอย่าได้คาดเดา ว่าจะยาวนานหนึ่งชาติของแต่ละคนไม่เท่ากัน ถนนแต่ละเส้นบางคนบอกว่าชาตินี้ก็ไม่มีทางทำได้เสร็จ ไม่แน่หนึ่งชาติอาจจะไม่เสร็จสำหรับคนบางคนแต่หนึ่งชาติอาจจะเสร็จได้สำหรับคนบางคนขอให้ตั้งสติอยู่กับปัจจุบันไม่รู้ว่าหนึ่งชาติ จะจบลงเมื่อไหร่สำหรับชีวิตเราขอเจริญพรกับถนนเส้นนี้ที่เสร็จแล้วที่ชลบุรี